Gen C Reporter วันนี้นักศึกษานิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาชวนไปดูการสืบทอดการทำขนมต่อมที่ส่งต่อกันมากว่า ห้าสิบ ปีนะคะของชาวบ้านในชุมชนย่านเมืองเก่าอำเภอเมืองสงขลาที่ยังเปิดขายให้กับลูกค้าประจำและนักท่องเที่ยวด้วยค่ะ
ขนมค่อม เป็นขนมที่มีเอกลักษณ์โดดเด่นคือ ห่อด้วยใบตองมีใบมะพร้าวรัดคล้ายๆผูกโบ และกลัดด้วยไม้กลัดก้านมะพร้าว ที่มีรสชาติหอม หวาน เป็นขนมที่ขายอยู่ในย่านเมืองเก่ามานานกว่า ห้าสิบ ปี เป็นสูตรที่สืบทอดต่อๆกันมาจากรุ่นสู่รุ่น
ก็สืบทอดมาจากน้องสาวนะพอน้องสาวเสียชีวิตไปนะก็เลยไม่เห็นว่าไม่ทางนี้ไม่มีขนมไทยจะขายใช่ไหมก็เราก็เลยทำมาว่าเริ่มทำขนมไทยมาเรื่อยๆมาจนกระทั่งเนี่ยทุกวันนี้
ความอร่อยของขนมไทยโบราณ ที่ทางร้านทำเองทุกขั้นตอน ตั้งแต่เช็ดใบตอง นวดแป้ง ผัดไส้ ห่อ และขาย นอกจากนั้นยังรับรู้ถึงความใส่ใจของคนทำ ความพิถีพิถันในแต่ละขั้นตอน เพื่อให้ขนมที่ออกมามีความอร่อยและกลมกล่อม
เนี่ยใช้ไม้พายกวนไม้พายที่เป็นไม้อะค่ะกวนกะทิจนกระทั่งว่าให้มันเป็นตัวไส้ก็ใช้น้ำตาลใช้น้ำตาลมะพร้าวใส่ใส่กระทะเอ่อตั้งน้ำตาลก่อนตั้งน้ำตาลให้เดือดเสร็จแล้วก็ใส่มะพร้าวใส่มะพร้าวก็เคี่ยวไปจนกระทั่งว่ามันเป็นคือเริ่มแข็งตัวคือกะประมาณว่าให้ปั้นปั้นได้อย่าให้แข็งจนเกินไปอย่าให้นิ่มจนเกินไปมันจะปั้นเป็นลูกออกมาเลย
กินกี่ครั้งกี่กี่หนเนี่ยมันก็เหมือนเดิมนะสูตรของเขาเนี่ยนะของเขานี่สืบรุ่นต่อรุ่นเนี่ยคนเฒ่าคนแก่จากไปแล้วแล้วรุ่นลูกก็สืบทอดทำต่อกันมาอีก
ปัจจุบันย่านเมืองเก่าจังหวัดสงขลา ยังคงอนุรักษ์ขนมไทยโบราณ เพื่อให้คนรุ่นใหม่ได้เรียนรู้
ในสถานที่ที่มีนักท่องเที่ยวแล้วก็เด็กรุ่นต่อไปสามารถซื้อหาได้สะดวกเนี่ยค่ะ ก็เป็นโอกาสดีหนึ่งก็คือให้เด็กได้รู้จักขนมไทยเนาะสองก็คือมีโอกาสที่จะได้ชิมของโบราณที่เป็นของที่สืบเนื่องมาจากรุ่นปู่ย่าตาทวดค่ะ ซึ่งถามว่าดีไหมตอบเลยว่าดีมากๆนะคะ แล้วก็ถือว่าเราคนรุ่นใหม่เองก็ควรจะรักษาวัฒนธรรมทางด้านอาหารแบบนี้ให้สืบทอดยาวนานตลอดไปค่ะ
ขนมค่อมสูตรโบราณ แม้ในปัจจุบันจะหาทานได้ยาก แต่ยังสามารถหาทานได้ในชุมชนย่านเมืองเก่าจังหวัดสงขลา ที่ยังคงมีรสชาติแบบดั้งเดิม และอนุรักษ์ให้คนรุ่นใหม่ได้รู้จัก